รีวิวเตารีดใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูว่า ข้างกล่องเป็นแบบใดเนาะค่ะ นี่ ข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เกิดมาก็บ่เคยได้ใช้เตารีดไอน้ำจักเทื่อค่ะทุกคนนี่แหละคือครั้งแรกนะคะ ว่ามันเป็นยังไงใช้ดีไหม เห็นแต่เขาว่าใช้ดีเนาะค่ะ ราคาอยู่ที่300กว่าปอนด์แต่ลดเหลือ200เกือบ300ปอนด์ค่ะทุกคน เสื้อผ้าหลายๆค่ะ Wilaiguyซักไปแล้วสองรอบ เพราะว่าเรากลับไป ตอนที่เราไปเที่ยวเมืองไทย เสื้อผ้าก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะ กลับมาก็ผ้าขนนุ่งผ้าขนหนูเสื้อผ้าที่หลังจากไปเที่ยวมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ แฟนเพิ่นว่า ไปเลือกเอาเลยคุณอยากได้แบบไหนเพิ่นว่า ฟ้าวเอาค่ะคันเพิ่นใจดีต้องฟ้าวเอาก่อนเพิ่นสิใช้เงินหมดเนาะค่ะคันเพิ่นถามต้องรีบเอา หลังจากนั้นเงินหมดก็สิบ่ได้ค่ะทุกคน อ้าว แล้วทำไงคะทีนี้ อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ Where we can put water อ๋อ อันนี้ใส่น้ำตรงนี้นะคะ What brand this brand I can't read อ่านก็บ่เป็นดอกค่ะทุกคนว่าแบรนด์หยังเนาะ
Rowenta.
Rowenta Rowenta นะคะ ก็บ่เคยได้ยินดอกยี่ห้อนี้เนาะค่ะ Thank you for buy me this iron.
อยู่บ้านก็ซักผ้ารีดผ้าวนไปค่ะทุกคน นี่คือเตารีดที่ Wilaiguy รีวิวให้เบิ่งนะคะ ว่าเป็นแบบใดเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ว่า รีดง่ายขนาดใดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เฮากดข้างในนะคะ อันนี้ก็ปุ่มข้างนอกที่ว่าไอน้ำนะไผที่มีแล้วก็ โอเคเขาก็รู้แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเว้าบอกตรงๆนะคะว่า เกิดมานี่คือเครื่องแรกนะคะ แบบนี้ที่ว่าเครื่องใหญ่ๆถ้าเป็นไอน้ำธรรมดาที่มีติดมากับเครื่องก็มีเนาะค่ะ ก็มีใส่อยู่ที่ว่า Wilaiguy เฮ็ดตกแตก แต่อันนี้คือเครื่องใหญ่ๆนี่ก็คือครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะทุกคน นี่ แล้วก็จะกดนี่เนาะค่ะ นี่ รีดง่ายมากค่ะ เห็นบ่ เรียบเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรมาก เพราะว่าเฮาใส่เฮาเองเนาะค่ะบ่ได้รีดแบบว่า รับจ้างรีดผ้าแบบนั้นเนาะค่ะ รีดผ้าใช้เองก็ไม่ต้องเนียบอะไรมากมายเนาะค่ะ แต่ว่าเครื่องนี้นี่แบบ สะดวกสบายลดแรงเราได้เยอะเลยค่ะ คืออย่างที่สามีบอกแล้วว่า เพื่อให้ชีวิตเฮาง่ายขึ้นบ่แม่นดีขึ้นดอกง่ายขึ้น อันนี้มันสะดวกสบายกับเฮามากขึ้นเนาะ บางคนจะบ่เข้าใจ บางคนจะว่าโอ้ยของแค่นี้เอง Wilaiguy อยากบอกว่า Wilaiguy มาอยู่ต่างประเทศมาอยู่ในประเทศนี้เนาะค่ะ ครั้งแรกเลยก็บ่เคยคิดดอกว่าที่เว้าหลายๆคลิปและเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะว่า ก็บ่เคยคิดดอกว่าฝรั่ง บ่มีก็มีฝรั่งรวยก็มี แตกต่างกันไปก็คือคนไทยทั่วๆไปเฮานี่แหละค่ะ แต่บอกถึงว่าโชคชะตาเนาะเขาให้เฮามาได้ดีแล้ว มันขึ้นอยู่กับว่าเฮาจะเลือกไปในทิศทางที่ดีหรือไปในทิศทางใดกันแน่เฮาก็เลือกเอาค่ะทุกคน ประสบการณ์ชีวิต เรียกว่าเรียนเนาะคือเขาว่ากันแหละค่ะว่า ประสบการณ์ชีวิตปริญญาชีวิตมันก็คือกัน ชีวิตเฮาเนาะตั้งแต่เฮาเริ่มสังเกตบ่ว่า ถ้าเฮาสังเกตชีวิตของตะของเฮาก็จะดำเนินปรับปรุงไปได้เรื่อยๆ ถ้าเฮาบ่สังเกตชีวิตของเจ้าของอันนี้คือบ่ได้มาสอนไผเนาะค่ะ อันนี้สิมาเว้าสู่กันฟังในประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง 40 ปีที่ผ่านมาเนาะค่ะ Wilaiguy เจออีหยังมาหลากหลายในชีวิต จะส้มๆเลยนะคะเพราะว่ายังบ่ทันได้แต่งเพราะว่าเพื่อนสาวเพื่อนร่วมช่องบอกว่า คุณ Wilaiguy ข้อยอยากให้เจ้าน่ะ แต่งหน้าแต่งตาสวยๆแน่เดี๋ยวจะคอยแต่งค่ะทุกคนตอนนี้คือเป็นอีเจียวไปก่อนนะคะ จากที่ไปเที่ยวเมืองไทยเฮาก็มีเวลาแต่งเนาะกลับมาก็เป็นอีเจียวเหมือนเดิม Wilaiguy ก็ ไปทำงานได้2มื้ออันนี้ก็คือปิดโรงแรมปิดค่ะ ปิดเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวโรงแรมหลายๆที่เขาก็จะปิดเพราะว่าบ่มีลูกค้าเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ Wilaguyก็เลยโอเคสบะก็ โอเคค่ะกับการที่ว่าโรงแรมปิดเพราะว่าเดี๋ยว เก็บแรงไว้ในช่วงที่โรงแรมเปิดเดี๋ยวโรงแรมเปิดมากก็สิยุ่งอีกคือเก่าค่ะก็เลยเก็บแรงไว้ช่วงนี้ก็พักผ่อนไปเนาะค่ะพักผ่อนไปทำ YouTube ไป Wilaguyก็สิมาเว้าสู่กันฟังที่ว่า Wilaguyไปเที่ยวกลับบ้านไปเมืองไทยไปเจอหยังแน่ค่ะนั่นแหละค่ะก็บ่วิดเรื่องนี้หรอกค่ะทุกคนเรื่องเงินเงินทองทองสิมาเว้าสู่กันฟังเจ้าจากคลิปที่แล้วที่บอกว่า โชคดีขนาดใดที่ Wilaguy มีความรู้สึกว่า ตอนที่ Wilaguy อยู่ ตอนที่อยู่ในประเทศนี้ระยะเวลา4ปีที่บ่ได้ Wilaguy อยู่ในประเทศนี้อยู่กับประมาณตั้งแต่ปี2045เนาะค่ะ ก็ ถือว่าระยะเวลาสิดนก็บ่สิดนก็ดนบ่ดนก็คือบ่ดนแต่กับการที่ว่าความรู้สึก Wilaguy รู้สึกว่าบ่ค่อยดนปานใดเพราะ Wilaguy รู้สึกว่าก้าวแรกที่ Wilaguy เริ่มต้นมันก็คือเป็นการเริ่มต้นแค่ปี2ปีคือการทำงานนะคะ ก็คือการทำงานค่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าที่ผ่านๆมาเฮาเลี้ยงลูกมาโดยตลอดแล้วงานก็บ่ได้เฮ็ดก็เฮ็ดประปรายเฮ็ดงานประปรายจังซี่นะคะก็บ่ได้จริงจังคือคุมื้อนี้ที่เฮ็ดแต่ว่าก็งานโรงแรมก็คือจังซี่แหละเฮ็ดไปในช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวก็เงียบจังซี่นะคะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเฮาพักผ่อนไป และที่นี่ Wilaguy ก็ กลับบ้านเนาะ ย้อนกลับมาในจักหน่อยจะเว้าวกวนไปมาแน่เด้อค่ะ แล้วที่นี่ก็ ตอนที่กลับบ้านไปเฮาก็ไปเห็นผู้คนเนาะไปเห็นคนบ้านเฮาการใช้ชีวิตของคนบ้านเฮาแล้วตอนช่วงนั้นพ่อแม่ Wilaguy ก็ เก็บเกี่ยวข้าวโพดเก็บเกี่ยวข้าวพอดี งานการก็จะบ่ได้เฮ็ดอิหยังนอกเหนือจากนี้ในแต่ละปีวนเวียนกันไป เราก็เลยได้พักผ่อนเราก็เลยได้หยุดว่าพักผ่อนเราอยากพักบ่เราก็อยากพักแต่ในช่วงทำงานเราก็อยากเฮ็ดเพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงินเนาะค่ะงานคือเงินเงินคืองานบ่ว่าแต่ว่าอยู่ไสเนาะครอบครัวทางเมืองไทย Wilaguy ก็จะเป็นจังซี่แหละค่ะทำงานตลอดค่ะ โดยเฉพาะพ่อแม่จะทำงานตลอดตั้งแต่ Wilaguy หูความมาพ่อแม่ Wilaguy จะบ่ได้หยุดเลยตั้งแต่ ครั้งแรกที่จำความได้เนาะพ่อกับแม่ซื้อจักรยานค่ะบ่มีเงินเฮือนซ่านก็บ่มีอยู่นะคะ เฮือนซ่านก็บ่มีอยู่ก็ได้ป้าได้หยังก็ให้อยู่ไปแล้วก็หม้อแห้งแต่กระโปะแม่ก็ว่าสมัยตะกี้เนาะหมู่บ้าน Wilaguy นี่จนก็จนอีหลีได้หมู่บ้านนี่เกลือเก้ออีหยังสิป้าก็ว่าโอ้ยหากินยากเฮามีที่นาหลายก็จริงแต่การทำนาเขาก็บ่ได้ราคาเนาะค่ะ ก็ คนสมัยตะกี้ก็จะอยู่กันแบบนั้นแหละถ้าไผหมู่บ้านใดก็จะเป็นบางหมู่บ้านก็จะเป็นคือหมู่บ้าน Wilaguy เนาะค่ะ บางหมู่บ้านก็บ่คือกัน นั่นแหละก็ ครอบครัวตะกี้ก็ว่าจนจนแม่ก็บ่เว้าให้ฟังเนาะ แต่กี้แม่ก็มีจักรยานอยู่ คันหนึ่งจักรยาน จักรยานน่ะก็คือคันแรกที่พ่อแม่มีแหละคิดว่าหลังจากหันพ่อแม่ก็เก็บเงินเฮ็ดงานวนเวียนไปได้มอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคนมอเตอร์ไซค์คันแรกเนาะค่ะ หลังจากมอเตอร์ไซค์คันแรกที่ Wilaiguyเห็นเพิ่นก็พากันเก็บเงินซื้อรถยนต์ห้าง รถยนต์ห้างไปหาซื้อขยะเนาะค่ะสิมาเว้าสู่กันฟังสมัยแต่กี้เนาะไผเป็นคือ Wilaiguyแหน่บอกถึงว่า Wilaiguyก็ ไปซอยพ่อซอยแม่หาเก็บขยะเฮ็ดนี่เฮ็ดเวียกก็ เฮ็ดเวียกแต่น้อยเนาะค่ะทุกคนเฮ็ดเวียกแต่น้อยหาเงินไปโรงเรียน รับจ้างเขา หาเงินไปโรงเรียนตั้งแต่สมัยน้อยๆนั่นแหละคือจุดเริ่มต้น น้อยๆเลยโหจะคิดว่าอยากได้ผัวฝรั่งเนาะเพราะว่าคนในหมู่บ้านแต่กี้ก็บ่มีไผ มีฝรั่งหลายคือคุมื้อนี้ดอกค่ะแต่ก็มีบ่จักคนบอกง่ายว่าบ่จักคนแต่ Wilaiguyเห็นในตอนนั้นคิดว่าเออเนาะ คือหูจักคิดก็บ่รู้คือกันคิดอยากว่าอยากมี แฟนฝรั่งเพื่อจะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่มักฝรั่งแหละค่ะทุกคน ก็เคยเว้ากันมาเว้าสู่กันฟังแล้วเนาะให้เฮารู้สึกว่าเออ พอไปเห็นรอบนี้พอไปเห็นครอบครัวทางเมืองไทยเว้าถึงว่าแต่กี้แม่ Wilaiguyเพิ่นก็ ปลูกยางพาราเพิ่นก็ยังได้เงินตลอดเนาะยางพารามีราคา บัดนี้พอยางราคาตกเพิ่นก็ตัดทิ่มค่ะ พอตัดต้นยางพาราทิ่มเงินก็หายากขึ้นตายแล้วบัดนี้สิเอาเงินหม้องใดพากันใช้ ก็นี่แหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดปลูกข้าวโพดวนเวียนไปมันก็การเกษตรเนาะค่ะมันไผๆก็รู้มันก็บ่ได้มีราคาหยังสูง แล้วทีนี้ Wilaiguyก็ไปนั่งเว้ากับญาติๆเพิ่นเลยว่า Wilaiguyโชคดีขนาดใดที่ Wilaiguyได้มาอยู่ ต่างประเทศแล้วมีงานมีการเฮ็ด การที่ว่า Wilaiguyจ่มว่าเหนื่อยเหนื่อยเปรียบเทียบกับพวกเพิ่นแล้ว มันบ่คือกันดอกเพิ่นว่า คันลองมาเฮ็ดคือพวกเพิ่นรายได้ก็น้อยแถมงานก็หนักเพิ่นก็ว่าเนาะ Wilaiguyก็เลยเออแม่นเว้ย เพราะว่าเฮาตอนเฮาไปตอน Wilaiguyไป ครอบครัวแม่ก็เอาเงินไปซอยลงเฮือนหมดคือซอยๆกันเฮ็ดจนแล้วนั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็ซอยจนแล้วนั่นล่ะ บอกถึงว่าเราก็บ่เหลือเงิน ก็ Wilaiguyก็จ่ายนั่นจ่ายนี่ทุกสิ่งทุกอย่างแหละก็บ่ได้ว่าดอกบอกถึงว่าเออนั่นแหละคือการลำบากคันบ่มีก็คือบ่มีจังซี่นะคะคนบ้านเฮาคันบ่มีก็คือบ่มีสิเฮ็ดหยังเพราะว่าทำนาทำไร่วนเวียนไปแบบนั้นก็หลายเดือนใช้เงินสิใช้ก็เอาตรงใดแม่นบ่ นั่นแหละคือการเกษตรบาง เกษตรแบบคือครอบครัว Wilaiguyก็จะเป็นจังซั่นค่ะ ถ้าบางคนที่ เฮ็ดอย่างอื่นแหน่ ก็โอเคคืออย่างร้านค้านี่ร้านค้าก็หลายหลายเฮาก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะร้านค้าหมู่บ้าน Wilaiguyนี่หลายอีหลี เยอะมากนี่รีดแป๊บเดียวค่ะ แต่คุยแน่ยังแน่ก็เลยหลงๆลืมๆแน่ค่ะทุกคน สิเอาแน่เฮ็ดหยังหลายๆอย่างพร้อมกันบ่ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเนาะ เฮาโชคดีขนาดใดที่เฮามีงานมีการ แถมเงินเฮาเฮ็ดเป็นชั่วโมงคันเฮาขยันแน่เฮาก็ได้หลาย เฮาก็สู้ไปค่ะ แล้วเว้าถึงว่า Wilaiguyกลับบ้านไปเนาะ บ้านที่ว่าเพิ่งเฮ็ดเสร็จน่ะ เป็นบ้านหลังแรกที่ Wilaiguyลงคลิปถ้าไผบ่เคยเห็นก็ไปเบิ่งเด้อค่ะ เป็นบ้านที่บ่ได้หรูหราแต่ก็เป็นบ้านที่เฮาได้อยู่พอสบายดีกว่าไปอยู่กระต๊อบเนาะค่ะทุกคนนั่นแหละ จงภูมิใจในสิ่งที่ตนเองทำที่ตัวเองมี แต่กับการที่ว่า Wilaiguyก็ภูมิใจนะภูมิใจหลายภูมิใจหลายเฮาฮู้ซอยพ่อซอยแม่ แล้วทีนี้ก็พอเฮือนแล้วเฮือนมันก็บ่มีหยัง Wilaiguyก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อโซฟอกโซฟาซื้อของสะดวกสบายซื้อหม้อหุงข้าวซื้อเตากอกเตาแก๊ส ซื้อตู้เย็นซื้อโทรทัศน์ซื้อของที่ว่ามันสะดวกสบายในเฮือน Wilaiguyก็ซื้อมาให้พ่อแม่ได้ใช้เพราะคิดว่า อยู่นี่สังเกตบ่ว่าที่ Wilaiguyมีอยู่ แต่กี้ Wilaiguyก็บ่ได้มีหยังค่ะ หม้อหุงข้าวก็ยังบ่มีเอาเว้าซื่อๆไผสิว่าได้ผัวฝรั่งก็สิรวยกันทุกคนบ่แม่นค่ะ Wilaiguyเก็บค่ะทุกคน Wilaiguyเก็บเงิน ไปซื้อหม้อกระทงกระทะ Wilaiguyอยากได้หยัง Wilaiguyก็เก็บค่ะ นี่แหละ แล้วพอเฮาจากการที่เฮาเก็บพอเฮาอยากได้หยังเฮาก็ ซื้อได้เฮาก็ซื้อค่ะ พอที่เราซื้อได้เนาะอันนี้มันคือความภาคภูมิใจ บางคนที่โชคดีที่มาปึบก็มา มีเพียบพร้อมคือสามีมีเพียบพร้อมให้ทุกอย่างก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ แต่ Wilaiguyเป็นคนที่มาอยู่ คือนับศูนย์บอกง่ายๆว่านับหนึ่งนับหนึ่ง นับหนึ่ง จากคิดว่าที่ตัวเองคือสิบ่ได้ลำบากขนาดนี้ แต่ตอนนี้ Wilaiguyภูมิใจในเจ้าของขอให้แต่มีงานเฮ็ดค่ะ นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้เนาะเดี๋ยว Wilaiguyจะไป ซื้อ อาหารไทย ไปเมืองไทยแต่ว่าซื้ออาหารไทย เพราะว่า Wilaiguyคิดว่า Wilaiguyสิไปซื้อของตอน Wilaiguyกลับ แต่กลับกลายเป็นว่าตลาดปิดค่ะย่างก็ย่างหลายจนเมื่อยก็เลยบ่ได้ซื้อบ่ได้หยังมาหลาย ก็เลยจะไปซื้อข้าวซื้อหยังอยู่ ร้านแขกค่ะ เพราะว่าเขาจะมีบักฮุ่งบักฮุงเนาะค่ะ จะไปเบิ่งนำว่าอยากกินบักม่วงค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะเดี๋ยว Wilaiguyสิไปถ่ายให้เบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย